วนไลฟ์ยาวเลยจนกว่ากูจะหลับอ่ะ
กูว่าไอ้ออฟหลับคาไลฟ์ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่ Facebook มันไลฟ์ได้ไม่เกินเฮ้ยมันเกินได้แล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม
พี่เอาไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงอะเมื่อวาน5 ชั่วโมง
พี่เคยไลฟ์ในเพจประมาณ
เอาเลยนะ
ในเพจเกิน7 ชั่วโมง ไลฟ์ซีเอฟตีไปเจ ไอ้เหี้ย ยัดแม่7 ชั่วโมงไอ้สัตว์ จนหลอนน่ะ โอ้โห
ด่านเหี้ยสับ
โอ้โห
เล่นยากเลย
ปิดเพลงแบบ เดี๋ยว
ระบายด้วยไอ้เหี้ยต้องฟังเสียงไอ้สัตว์กูปิดเพลงด้วย
เล่นได้ด่านละเล่นไปด่านนี้เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ทำไมเสียงหัวใจใกล้
นั่นน่ะสิ
ก๊อตมึงเห็นกูตะกี้วิ่งมาทางกี้ป่ะ
เห็น
เจเอาห้องเขียวเป็นนี่นะห้องเขียวเป็นล่างนะ
บ้าง
โอเค
ด่านนี้ดูง่ายสุดแล้วถ้าจะเทียบกับ3ด่านนะ
รอเครื่องนะ รอเครื่องนะ
โอเค ก๊อตไปดิ
มีรู้แล้วตาม
รูน ก๊อตมึงลุก ไอ้เหี้ยกูจะเอาสัญลักษณ์รูนไอ้
เจอพี่
ไปกัน ก๊อตไป โอเค
ไปมึงใช่ป่ะออฟ
อะไร
ทำไมใกล้ๆทำไมใกล้
<laughs> นั่นน่ะสิ
เสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะอะไรกี้
อืม
อุ้ยโดนเหรอ
ก่อนอะไร
ผมหมดกำลัง
เหี้ยละ ด่านนี้
อืม
แล้วที่วนไม่แค่ไหมโดนหลอกโดนยึกปุ๊บหลงทันที แตก
โอ้โหเรียบร้อยกูเฮียแคบชิบหาย
มาไปก่อนหนึ่งเครื่อง
ปั่นเร็วชิบหาย
ไม่ได้แย่
ปั่นเร็วชิบหาย
อืมน่าจะใช่
ยังถือว่าไม่แย่มาก เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนชอบใช่ปะ
เจ ใครแคสไว้เทมอ่ะใครแคสไว้เท
ไปปั่นข้างบน
กู
ม โอเค ไอ้ก้อนเพื่อนอยู่ข้างบนไอ้เพื่อนอยู่ขวาบนครับ
ขวาบน
เจรอมาช่วยพี่เลย
ไปที่ไหน
เครื่องอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยเครื่องตรงนั้นอ๋ออยู่ตรงนู้น คุณลิ้ม
เขากลับมาหาพี่
มัน แฮทรูนชอบเกิดที่เหี้ย
เจมาเจระวังเสียงหัวใจ
ขอเปิดกล่องก่อนแล้วกัน
จำสแกร์ได้หมดอะตรงนั้น เล่นยากชิบหาย
มันไปซ้ายมันไปขวามันไปขวาพี่เอาตามมา
โอเคได้ มาตรงนี้วนได้นะ
กล่องเก็บ
แต่ว่า
นี่มาเลยพี่หอตัวนี้วนไม่ไหว
ใจโคตรต้องนิ่งเลยอะไอ้เหี้ยด่านนี้นะเล่นยากชิบหาย
ใครขึ้นมาบ้างใครขึ้นมาบอกกูก่อนนะ กูจะปั่นเครื่องบน
เครื่องเล่นเสร็จซ้ายใช่ไหม ห้องชิดพี่ลืมดูห้องเครื่องวะ อยู่ขวาบนเจอเพื่อน ไม่เจอวะ
ไม่เจอเพื่อนยังไม่ใครยังไม่กระดิก
เพื่อนเนียนอยู่เพื่อนเนียนอยู่เจ๊ปั่นขวาล่างปะ
เดี๋ยวกู ไปปั่นล่าง
ปั่นข้างบนอยู่
ขวาล่าง
ไปเลย
ปั่นเครื่องที่แบบไอ้เหี้ยแม่งฟังได้เลยไอ้เหี้ย
นั่นนะ
เสียงเจอยู่ซ้ายกู ได้ยินเสียงตีน
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวโฮมิสันได้ตีอัพไซด์ดาว
มาหากลัว
ก๊อตปั่นอยู่ไหนนะบนวะ
ข้างบนดิเหี้ยเสียวชิบหายเนี่ย
ฟังเสียง
ไม่โดน
อัพไซด์ดาวไม่มีโทเทมไฟ กูปั่นอยู่ล่างนะถ้าก๊อตมึงปั่นเสร็จมาช่วยกูได้
เออ มาหากูแน่ๆ หัวใจเต้นแรงแล้ว อ๋อไล่เพื่อนไล่ออฟไอ้เหี้ย
โอ้ยยิกยักจังวะ
มันเล็บบานแดก
เอาไปก่อน
นี่ดีไม่มีฐานะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่นั้นปั่นช้าเดิมอีก
ใช่ก็เดิน 5% อ่ะตัว
เออไอ้ออฟอยู่บนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเสียว
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
โอเคโอเค โคตรสับสนเสียงเลยไอ้เหี้ยแม่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
โดนปะ ไม่โดนไม่โดน มันได้อยู่เปิดตู้
70แล้วเครื่องกู
เร็ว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  มันเล่นยากอะนะเนี่ย
80
ตอนนี้ได้ยากมาก
พี่ฉีกกันนะ
อ๋อชิก
ขึ้นมากลัว
ไม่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 อยู่ใต้ตีนมึง มาหาที่วนยาวอยู่
บางทีเราก็ปั่นเร็วเกินไปนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาเดียวเสร็จแล้ว
เหลือเครื่องเดียวเนี่ย
เออดิ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยไม่มีโน
ไม่มีเปิดตู้ไว้
ไม่มีไดฮาร์ดอ่ะ
เดี๋ยวกูรอช่วยออฟเองกูรอช่วยออฟอยู่ใกล้
หมดกำลังอ่ะน่ารำคาญใช่ไหมมึงปั่นให้เสร็จเลยกูมีอะดรีนาลีน
เสร็จกัน3เครื่องแล้วต่อแล้ว
เออ
แต่ที่รู้ว่า เพื่อนปั่นปะ
เฮ้ย
เพื่อนปั่นอยู่เพื่อนปั่นอยู่แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนปั่นได้เท่าไหร่
กูเจอ
แป๊บนึงขอตอบแชทพี่ก่อน
กูช่วยเองก็ได้
เจมาเจมาแล้วเจมาแล้ว
มาเห็นกู
ไม่เอาเพื่อนไม่ต้องไม่เอา killer มาด้วยนะ เฮ้ยพวกมึงขึ้นบนหมดวะ
ไปไปไป
ไม่เดี๋ยวกูชี้ออกให้ก๊อตเราช่วย
เออเร็วเร็วเร็ว
ก๊อตโอ้ก๊อตอยู่ห้องชิดเลยอ่ะ ต้องวิ่งมาเลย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 วิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลย
ตักหน้ากู อยู่กูได้อยู่
ตรงยาวเลยตรงยาวเลยก๊อตตรงยาวเลย
นะ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เพื่อนปั่นเครื่องระเบิดไล่เพื่อน
กลับมาปะเจ๊
กลับ
ได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้ว
กำลังขึ้น
ไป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 เห็นกูเห็นกู
กีแม่งไล่เครื่อง
โอ้เชี่ยอะไรมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไปเอาไป เอามือไหวออฟ
ก๊อตบล็อกไม่ทันไอ้เหี้ย
ได้ปะได้ปะได้ปะ ไปไปไป ไปไปไป
ก๊อตบล็อกล้มกันได้ไหม
เจ๊เท่าไหร่แล้วเจ๊ได้เท่าไหร่แล้ว
50 50
50กูได้ยิงเครื่องแล้วเดี๋ยวกูช่วย
มาก่อนมาช่วย
พิสูจน์ตนมาแล้วจ้า
ไอ้ที่อะไรเป็นน้ำเลยสัตว์
<laughs>
เดี๋ยว
เสร็จยัง
ปั๊บ
เอาไปเลย ก้อนหิว
เฮีย เอา อะไรครับเนี่ย
ไอ้สัตว์
อะไรครับคือ
กูห้าเครื่องไม่ชักปลั๊กเลย
มีย้ายเขาเทพว่ะเฮีย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอาลีลีกูติดปั๊บแม่งไม่ทำแม่งไม่ไล่ต่อเลยไอ้สัตว์
ขนาดนี้มึงก็รอดออกไปเถอะจ้า
เดี๋ยวกูตามรถพี่ก่อนนะ